Ghost มันหลอน เรื่อง ฮิคารุซังในกระจก เป็นตำนานเมือง urban legend สมัยใหม่ของญี่ปุ่นครับ ไม่ใช่เรื่องโบราณดั้งเดิมแบบผีโบราณ ไม่มีบันทึกทางประวัติศาสตร์ชัดเจนว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่เป็นเรื่องเล่าหลอนๆที่เกิดจากจินตนาการ ผสมความเชื่อดั้งเดิม และแพร่ทางอินเทอร์เน็ตจนโด่งดัง หลายคนเชื่อว่า เริ่มแพร่ในช่วงปลายยุค เก้าสิบ ถึงต้นยุค สองพัน ช่วงที่เว็บบอร์ดและนิตยสารวัยรุ่นญี่ปุ่น นิยมเล่าเรื่อง creepy Pasta หรือโทชิเดนเซสึหรือตำนานเมือง เรื่องเล่า ฮิคารุซังในกระจก ว่ากันว่าในเมืองชนบทเล็กๆ แห่งหนึ่งของญี่ปุ่น มีเด็กผู้หญิงชื่อฮิคารุ เธอเป็นคนขี้อาย มักอยู่เงียบๆ ไม่ค่อยมีเพื่อนสนิท วันหนึ่ง ฮิคารุโดนเพื่อนๆในห้องเรียนรังแกหนักขึ้นเรื่อยๆ เด็กๆจะล้อว่าเธอเป็นผีในกระจก เพราะเธอชอบนั่งมองเงาตัวเองนานๆหลังเลิกเรียน วันหนึ่ง ในห้องเรียนที่ว่างเปล่า พวกเด็กที่ชอบกลั่นแกล้งก็จับเธอขังไว้หน้ากระจกบานใหญ่ พวกเขาปิดไฟ ปิดประตู แล้วตะโกนแหย่เธอว่า ถ้าแกอยากอยู่ในกระจกนัก ก็อยู่ไปตลอดกาลซะเถอะ แต่เมื่อกลับมาเปิดประตู ฮิคารุกลับหายตัวต่อหน้าต่อตา เหลือเพียงรอยฝ่ามือเย็นเฉียบที่ประทับอยู่บนผิวกระจกด้านใน ตั้งแต่นั้นมา กระจกบานนั้นก็ถูกปิดผ้าไว้ แต่เรื่องราวไม่จบง่ายๆ ว่ากันว่า หากคุณอยู่ตามลำพังในห้องที่มีกระจก ลองดับไฟ แล้วจ้องเข้าไปในเงาสะท้อนของคุณเอง ห้ามละสายตาเด็ดขาด และอย่ากระพริบตาจนครบ สิบสาม วินาที ถ้าคุณเผลอกระพริบตาหรือหันหน้าหนี จะเห็นเด็กผู้หญิงผมยาวในเงากระจก เธอสวมชุดนักเรียนสีขาว ใบหน้าไม่มีดวงตา มีแต่โพรงสีดำสนิท มือซีดขาวจะค่อยๆยื่นออกมาจากเงาสะท้อน ราวกับผิวกระจกเป็นแค่ผืนน้ำ และถ้าคุณยังไม่วิ่งหนี ฮิคารุซังจะดึงคุณเข้าไปอยู่ข้างในด้วยกัน คนที่รอดกลับออกมาจะมีรอยฝ่ามือสีซีดประทับอยู่บนแก้ม บางคนบอกว่าถ้าโดนแตะแล้วจะเริ่มเห็นเงาของฮิคารุซังในทุกกระจกที่มอง เธอจะค่อยๆเข้าใกล้มากขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง คุณจะหายไปเหมือนเธอ คำเตือนสำคัญ อย่าทำพิธีนี้ตามลำพังในสถานที่ที่คุณไม่คุ้นเคย ถ้าเกิดอะไรขึ้น ไม่มีใครช่วยคุณได้ ห้ามทำพิธีนี้หลังเที่ยงคืน เชื่อกันว่าหลังเวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ คือเวลาที่เงากับวิญญาณใกล้กันที่สุด ห้ามจ้องกระจกนานเกิน สิบสาม วินาที ถ้าคุมเลยเวลาหรือกระพริบตาไม่ทัน อาจโดนเชิญเข้าไปในเงาสะท้อน ห้ามเรียกชื่อฮิคารุซังเสียงดังเกินสามครั้ง เรียกมากกว่านั้นเชื่อว่าเป็นการยืนยันว่าคุณยอมให้เธอปรากฏตัว ห้ามใช้กระจกที่มีรอยแตกหรือร้าว ว่ากันว่ากระจกที่ไม่สมบูรณ์จะเปิดทางให้วิญญาณออกมาได้ง่ายขึ้น อย่าลองพิธีนี้เพื่อความสนุกหรือล้อเล่น ในตำนาน คนที่ทำแบบนั้นจะโดนตามรังควานเป็นเวลานาน เตรียมไฟฉายหรือแสงสำรองไว้ เพื่อไฟดับกระทันหัน ซึ่งเกิดขึ้นบ่อยจนน่าขนลุก อย่าลืมบอกลาฮิคารุซังก่อนจบพิธี ให้พูดเบาๆว่า ขอบคุณที่มาหา กลับไปเถอะ หากคุณเริ่มรู้สึกหนาวผิดปกติ หรือได้ยินเสียงกระซิบ ให้ยุติพิธีทันที อย่าทำพิธีนี้ตามลำพังในสถานที่ที่คุณไม่คุ้นเคย ถ้าเกิดอะไรขึ้น ไม่มีใครช่วยคุณได้ ห้ามทำพิธีนี้หลังเที่ยงคืน เชื่อกันว่าหลังเวลา ศูนย์ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ คือเวลาที่เงากับวิญญาณใกล้กันที่สุด ห้ามจ้องกระจกนานเกิน สิบสาม วินาที ถ้าคุณเลยเวลาหรือกระพริบตาไม่ทัน อาจโดนเชิญเข้าไปในเงาสะท้อน ห้ามเรียกชื่อฮิคารุซังเสียงดังเกินสามครั้ง เรียกมากกว่านั้น เชื่อว่าเป็นการยืนยันว่าคุณยอมให้เธอปรากฏตัว ห้ามใช้กระจกที่มีรอยแตกหรือร้าว ว่ากันว่ากระจกที่ไม่สมบูรณ์จะเปิดทางให้วิญญาณออกมาได้ง่ายขึ้น อย่าลองพิธีนี้เพื่อความสนุกหรือล้อเล่น ในตำนาน คนที่ทำแบบนั้นจะโดนตามรังควานเป็นเวลานาน เตรียมไฟฉายหรือแสงสำรองไว้ เพื่อไฟดับกระทันหัน ซึ่งเกิดขึ้นบ่อยจนน่าขนลุก อย่าลืมบอกลาฮิคารุซังก่อนจบพิธี ให้พูดเบาๆว่า ขอบคุณที่มาหา กลับไปเถอะ หากคุณเริ่มรู้สึกหนาวผิดปกติ หรือได้ยินเสียงกระซิบ ให้ยุติพิธีทันที
ขอบคุณที่รับฟังกันจนจบ Ghost มันหลอน